ปลดปิดเสียงทรศัพทด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับวนี่ตราจะมาถึงรายกันสองหนุ่มเสวน้ากับปัญหาเช็คไม่ได้ว้างวหมมิ้งฮงบเตอร์ปิดขาผมหนุ่มครับวันนี้เราสองคนไม่มาคุยเรื่องปัญหาเช็คหน้าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรเนี่ยวันนี้เป็นวันพิเศษครับอ้าวเป็นวันอะไรครับนี่เป็นวันพื่ครับเดี๋ยวก่อนครับมาเรื่องของเขาท่านสักท่านทำไม โอ oh, mm hmm. ้ับอดกว่าแล้วคุณจะเล่นมุกนี <h <h uh ้ผมเลยไม่ตลกช่วยผมก็ได้คู่ของผมก็ไม่ตลกกับผมเมื่อกี้ครับผมได้ถ่ายกับทีมงานว่าวันนี้เราคลิปใช่ครับผมได้คลิปถ่ายบ้านครับเป็นปฏิการเมื่อที่คุณผมชอบเรื่ึกษาครับมหาวิทยาลัยชื่อแดงเลยที่ไหนครับเนี่ยเป็นโน้ตหน้ากระชนที่คุณทายเลย ไปที่ไหนอ่ะโฉนดังๆไม่ใช่ไหมเนี่ยพายักครับโอโยตี้เออไม่เกี่ยวคนหนุ่มไม่ใช่ฮะแล้วลายดอกไม้คุณชื่อว่าทำไมครับเออผมก็งงจริงงานไม่บมกงานเขาบอกแบว่าที่วันเนี้ยตอนพฤหัสตอนหกโมงเขามีงานจัดใบไมยให้ลูกพี่ครับมีสามคนจัดให้ลูกพี่คอนเซ็ปต์ลายดอกอีดอกลาย ไม่ใช่ไหมครับเซนเซอร์ลืมตลอดอ่ะครับตลอดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวพูดในเรื่องคลิปต่อนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเกิดแต่เต้นกับเต้นเต้นถึงสน่าครับอยากดูไหมอยากดูครับไหมผู้หญิงเยอะไหมครับผู้หญิงเยอะคนเดียวครับส่วนใหญ่ผู้หญคนครับนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผู้หญิง หมื่นคนครับโอ้โหผู้ชายเยอะนะครับชักจะไม่อยากดูแล้วทำไมคุณหนุ่มเขาสาเขาทำไมให้ดูผู้ชายอาจจะสเปคคุณหนุ่มได้นะคุณอาจจะชอบขอบคุณดูคลิปเลยนะชอบเลยผู้ชายอ่ะผมไม่อยากจะหาหลักให้คุณแล้วะที่ผมว่าเขาอยากให้เรามาดูให้ท่ามาชมดูว่าสนุกสนานใครเครียดอย่างเงี้ยตอนกลางคืนกลางคืนเงี้ยต้องสนุกสนุก ไ,ไ <ป S 1> ่เห็นสวยๆงามมันก <c oughs> ็ชอบชอบผู้ชายซะแล้วโอเคครับคุณไปดูกันเลยดีกว่าเนี่ยทำาไปดู <c oughs> รับสบายดีไหมหรือใครจับมันเธอจะซึมมืนเธอจะเซ็งมันเธอเบื่อเห็นเธอในใจเห็นเธอหมดไฟแล้วเป็นหัวฉันมีเส่นหนังที่จะบอกเห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเอื่อยเห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจแล้วจเยืนให้ลองปวดใจให้ลองปิดตาให้สนุกและเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ออกมาเธอะนะมาฮัล าสุดท็อปเธอโชวอ์มาออกสายเลวรอ้อย เชื่อกันสักคราวเชื่อกันเถอะหวังดีกับเธอเห็นเ,เธอเบื่อเซ็งก็เลยบอกให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุกแล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ออกมาเถอะนะมาทะเลวังกาออกออกมาหาจนเสร็ดีๆออกมาเถอะนะมาเจอคนดีออกนะาาาออกออก,ออก,ออกมา ลีลาสิท็อกเธอโชคมา คิดว่าคิปนี้เป็นไางคับุโอเคครับเต้นโอ้โหสนุกมากยอดสนุกสุดนี่ขอกจะเต้นด้วยเลยเต้นมาเรื่องป่ามาปีสามพวกเนี่ยไม่ดีมากเขาทุ่มเทแล้วดีมากเขาทไงขอโทษด้นะนะไมาใชเราแลเออใช่รับผมมีงานสองคนอยู่ด้านหน้าฮะที่หอกเรเลยหลอกน่าดีนะยอดหน้า ว่าเขาสองคนใสใจกรรมาทำงานเอนเราไม่ไ่งเราะเรว่าเลต้งกับชูนรัวาเลยโอ้ใสข้างตามองคเตติ้งเขาล้นกรชนั่นยิ่งอย่างนี้ยิ่งรอเลยหล่อีกรอไมคยชมตัวเองมาก่อนชอวันนี้ะครับสุดยอด้วคุณเริ่มชอบชนเฮ้ยอะไรคุณแม่ก็เห็นคุณบอกว่า รอเหมือนเราไม่ไม่ผมผมรอเอ้ยผมเลิกคุณเลิกคุณงั้นเลยเอ้ว่าละเมศเเราเข้าใจหรือเปล่าี่้มแยกกันเลยคารมกันสนุกเลยนะเนี่ยอยากจะไม่คิดอีกอ่ะคิดอะไรไม่รู้วันนี้ไม่ดูไม่ดูนะครับผู้ชายเยอะผมไม่ดูแล้วจะเป็นผู้หญิงเยอะก็ได้ครับพี่นุ้มไม่ไหวครับพิ่นุ้มเาบอกว่าเวลาใกล้หมดแล้วพี่นุ้ม พวกเราพวกเราได้ในโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสเราจะมาสองคนนี้จะมากันตอนอ่อให้ส้างความสนุกให้กับท่านผู้ชมขาดนะครับครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอจบรายการให้ครับสวัส<ข>ดีครับ